สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พามา ดู RC100 ทิ้งไว้นานนะครับ เรียบร้อยเลย นี่นะครับ ตัวโหลดชาร์จ โหลดแสงนี่โหลดชาร์จนะครับ ขาวแดง เหลืองแดงนี่โหลดแสง นี้ ชาร์จนะครับชาร์จ จะเห็นได้ว่า3เส้นข้างในเนี้ยก็จะมีโหลดชาร์จกับอันนี้ เส้นสีแดงเส้นสีแดงนี้นะครับ นี่นะ อันนี้คู่นี้ก็คือคู่นี้นะครับ โหลด เส้นนี้กับเส้นนี้ ขาดออกจากกันไปแล้วนะ อันนี้มาจาก เส้นสีขาวแดงนี่มาจาก ขดลวดชาร์จนะครับเนี่ย ที่ต้องมาเข้า แผ่นชาร์จนี่นะ ผมหาสายมาแล้ว จริงก็มันกัดขาดหมดไปแล้วเนี่ย ขาดหมดไปแล้วพอดีมีสายเก่าอยู่ ก็เลยมาเสียบ มีบวกมีลบนะด้านลบก็ไฟชาร์จเข้าแล้วก็วิ่งเข้ามาที่บวกสีเส้นสีแดง เส้นสีแดงเนี่ยบวก เสียบตามนี้นะครับมันจะบังคับอยู่ หัวเสียบมันจะบังคับนะแผ่นชาร์จไฮเทคอ่ะ ถ้าไม่มีก็ต้องไป ซื้อแผ่นชาร์จไฮเทคนี่ยังแผ่นชาร์จคู่ตัวอยู่นะ เส้นสีแดงนี่ก็ต้องมาพ่วงกับเส้นนี้นะ จากนี่แล้วก็ผ่านแผ่นชาร์จ ผ่านแผ่นชาร์จนะครับเข้าสีขาวไฟจากขดลวดชาร์จ วิ่งเข้ามาผ่านเส้นสีแดง ไฟบวกนี้ก็จะมาพ่วงกับเส้นนี้ ครับ เอกนะครับไฟบริการจะเป็นสีส้ม ซูซูกิ อันนี้ ไฟ auto loop ไฟ2ทีนะครับเรียบร้อยหมดเลย RC Relay จะอยู่ท้ายนะครับ จะเป็น6โวลต์ นี่นะ6โวลต์ ครับ รีเลย์จะเป็น6โวลต์เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนหมดเพราะว่า6โวลต์มันไม่มีละหายากพวกหลอดไฟพวกอะไรก็แปลงเป็น12โวลต์นะ เอาแบตเตอรี่12โวลต์มาใส่เปลี่ยนหลอดมาให้หมด ครับเดี๋ยวต่อเดินเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ จะมา ถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง หลังจากต่อสายเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับก็เปลี่ยนฟิวส์ใหม่ ครับฟิวส์3เส้นนั้นก็จะเป็นขั้วแบตครับ ฟิวส์แล้วก็มาที่แบตเตอรี่นะครับเส้นนี้นะครับใช้ฟิวส์แบบเสียบเลยแบบเก่าเดิมไม่เอาละ อย่างนี้ไม่เอาละฟิวแท่งไม่เอา เอาฟิวเสียบแบบนี้หาง่ายแล้วก็คู่นี้ นี่นะครับเนี่ยต่อมาหมดแล้วนี่ ครับ3เส้น อันนี้ขั้วแบตนะครับอันนี้ชาร์จก็ย้ำสายใหม่นะครับคู่นี้ อันนี้ก็ต่อแล้วโหลดชาร์จ ครับเรามาเสียบดูที่ว่า จะชาร์จไหมนะ ครับเสียบไปแล้วนะครับนี่นะครับ ลองคร่าวๆนะครับ ถ้าชาร์จ ไฟหน้าปัดก็จะขึ้นนะ นี่ไม่มีแบตนะครับ น้ำมันจะหมดไหมเอ่ย ชาร์จแล้วครับ ไฟชาร์จแล้ว ชาร์จแล้วนะครับ ไฟชาร์จแล้วไฟออโต้ลูปใช้ได้นะครับ ต่อสายเรียบร้อยแล้ว ต่อสายออโต้ลูปเรียบร้อยถังออโต้ลูป ทีนี้เห็นสัญญาณเตือนขึ้นมานะครับนี่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบที่หนูกัดไปเราก็มาเดินใหม่ ครับก็มี เดิน เส้นนี้ เป็นขั้วแบต แล้วก็อันนี้โหลดชาร์จ อันนี้เบรกเดินมารอไว้แล้วนะครับ อันนี้โหลดชาร์จนะครับ อันนี้เอาฟิวส์มาใส่ใหม่ ก็จะประมาณนี้นะครับ ระบบของ RC100G ที่หนูกัดไป อันนี้ถ้ามันไม่มีก็ไปเอาแผ่นชาร์จไฮเทคมาได้นะครับ ก็ดูสัญลักษณ์แต่มันจะบังคับเรานะ บวกลบ เส้นลบนี่มาจากคอยชาร์จนะครับ ชาร์จมางี้ไดโอดก็จะวิ่งทางนี้นะครับแล้วออกนี่ เส้นนี้ เส้นนี้นะครับเส้นนี้ ที่ออกจาก แผ่นชาร์จไดโอดเนี่ยมันก็จะมามันพ่วงกันอยู่แล้วนะกับเส้นหม้อแบตเนี่ย ครับเป็นเส้นเดียวกัน เราก็เอา ฟิวส์มาต่อนี่ก่อนเลยจากแบตเตอรี่แล้วก็เข้าฟิวส์ เพราะว่าเส้นนี้มันก็วิ่งไปที่สวิตช์กุญแจอยู่แล้วก็มันจะพ่วงออกมา ให้แบตเตอรี่หนึ่งเส้นนะนะครับ ก็ แค่นี้เอง RC100G เป็นแนวทางนะครับสำหรับระบบวงจรชาร์จของ RC100G เส้นนี้ เส้นที่ออกจากไดโอดเนี่ยจากแผ่นชาร์จเนี่ย มันจะต่อ เส้นนี้ก็จะวิ่งไปที่ไฟบริการเลยนะเราไปชาร์จแบตมาโผล่เส้นนี้ โผล่เส้นนี้แล้วก็ เส้นนี้ก็ส่งแบตเข้าไปเลี้ยง เข้าไปผ่านสวิตช์กุญแจ ประมาณนะก็ครบวงจรนะ ชาร์จด้วย เราก็เอาไปใช้ด้วยมันจะพ่วงกันอยู่3ทางแล้วก็ผ่านฟิว ขอบพระคุณนะครับที่ติดตาม ไว้เจอกันคลิปหน้า